ฤกษ์ดียามดีอยู่ที่อะไร ตัวเราตัวเราทำอะไร ตัวทำอะไร กุศลหรืออกุศล กุศล นะ สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น เห็นนะ ดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมา จำเป็นต้องดูฤกษ์ดูยามดูเวลาอะไรไหม ต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหม ไม่ต้อง โยมต้องกลับมาทำอะไร กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาศีลห้าเวลานั้นเลย ตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือฤกษ์ดีมงคลดีแล้วใช่ไหม อยาก ออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ ทำเลย แต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่น หมอเขาบอกว่าต้อง นะ เวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะ แต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรายาเมา ยังเมากันอยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ย ดูท่าจะไม่ดี นะ ดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจ ไม่มีทางเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีได้ ฤกษ์ดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเรา ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่ อันเนี้ยพวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอก ต้องช่วยกัน อันดับแรกสอนตนเองก่อน แล้วก็